สิบ ต้นไม้อัปมงคลที่ห้ามปลูกในบ้านจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mo mutelu นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนทุกคนมารู้จักกับต้นไม้อัปมงคลสิบชนิดนะครับที่ไม่ควรปลูกในบ้านเลยอันนี้นะครับตามความเชื่อโบราณโบราณเนี่ยเขาก็มีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนครอบครัวไหนเนี่ยปลูกต้นไม้อัปมงคลสิบชนิดนี้แล้วจะทำให้เกิดความไม่เป็นสิริมงคลขัดโชคขัดลาภขัดความเจริญนะครับผมหรืออาจจะนำมาสู่โรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บให้เกิดขึ้นแก่ครอบครัวได้นะครับจะมีต้นอะไรบ้างเรามาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยครับ ซึ่งต้นแรกนะครับนั่นก็คือต้นระกำนั่นเองนะครับผม จากชื่อของต้นระกำนะครับทำให้คนไทยไม่นิยมนำมาปลูกในบ้านนะครับผมเพราะเชื่อกันว่าหากปลูกต้นระกำไว้ในบ้านแล้วเนี่ยจะนำมาซึ่งความชอกช้ำระกำทรวงมาให้อยู่ตลอดเวลานะครับและจากลักษณะของต้นระกำที่เป็นต้นพุ่มแตกเป็นกอลำต้นก็จะมีหนามแหลมยาวอยู่แล้วนะครับซึ่งหากเด็กๆเข้ามาใกล้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้อีกด้วยนะครับผม ต้นที่สองนะครับนั่นก็คือต้นโศกนั่นเองต้นโศกเนี่ยนะครับมักทำให้เรานึกถึงความโศกเศร้าที่มักจะมาพร้อมความไม่สมปรารถนาแต่จริงๆแล้วนะครับชื่อเดิมของต้นโศกก็คืออโศกแปลว่าความไม่มีโศกเศร้านั่นเองนะครับผมแต่ถึงอย่างไรคนไทยก็ยังมีความเชื่อว่าต้นโศกไม่เป็นมงคลไม่ควรนำมาปลูกในบ้านเพราะจะทำให้ผู้อยู่อาศัยหดหู่เศร้าหมองแล้วก็จะมีแต่ความโศกเศร้าเสียใจนั่นเองนะครับ ต้นที่สามนะครับก็คือต้นชบาต้นชบาเนี่ยนะครับมักถูกนำไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเนื่องจากเชื่อว่าเป็นดอกไม้อัปมงคลเพราะในอดีตนะครับมีการนำพวงมาลัยดอกชบาเนี่ยไปสวมคอนักโทษที่กำลังจะถูกประหารชีวิตนะครับดังนั้นจึงไม่ควรนำมาปลูกในบ้านเพราะเชื่อกันว่าอาจจะทำให้เกิดคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลได้นะครับผม ต้นที่สี่นะครับนั่นก็คือต้นรักนั่นเองถึงแม้ว่าชื่อของต้นรักเนี่ยนะครับจะฟังดูไปในทางที่ดีและในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็มักนิยมนำดอกรักมาร้อยมาลัยใช้ในงานเกี่ยวกับงานมงคลเรื่องความรักนะครับอย่างเช่นพวกงานแต่งงานมั่นแต่ก็มีความเชื่อนะครับว่าการปลูกต้นรักในบ้านเนี่ยนะครับจะทำให้ความรักยุ่งยากซับซ้อนขึ้นและกลายเป็นคนหลายรักมากรักนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ยางของต้นรักเนี่ยยังเป็นอันตรายต่อผิวหนังอีกด้วยนะครับ ต้นที่ห้านะครับนั่นก็คือต้นมะรุมนั่นเองเชื่อกันว่าหากมีต้นมะรุมอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับจะทำให้มีเรื่องมารุมเร้าเดือดร้อนวุ่นวายเกิดเรื่องกุ้มใจมีแต่เรื่องร้อนรุ่มสุมซวงนะครับผมจะถูกผู้คนมาข่มเหงรังแกมีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามารุมล้อมอยู่เสมอทำให้ผู้อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยนะครับอยู่ไม่เป็นสุขนั่นเอง มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับบ้านเพื่อนๆคนไหนมีต้นอะไรอยู่ในบ้านบ้างคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมจะได้รู้ว่าต้นไม้อัปมงคลที่มักจะอยู่ในบ้านคนเนี่ยมันคือต้นอะไรนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อต้นที่หกกันเลยครับ ต้นที่หกนะครับ ต้นชวนชม มีความเชื่อกันว่าต้นชวนชมเนี่ยจะชักชวนให้คนมาเชยชม จึงไม่เหมาะสมที่จะนำมาปลูกภายในบ้านที่มีลูกสาววัยแรกรุ่นนะครับ เพราะอาจจะเป็นการชักนำหนุ่มๆให้เข้ามาหาลูกสาวได้ กลายเป็นเรื่องชิงสุกก่อนหาม หรือเป็นการปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้นได้นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้ยางของต้นชวนชมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอันตราย หากไปสัมผัสโดนเข้าหรือกระเด็นเข้าตาก็ทำให้เกิดอันตรายได้เช่นเดียวกันนะครับ ต้นที่เจ็ดนะครับ ต้นมะละกอ ชื่อของมะละกอนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ซึ่งเหมือนกับการแตกออกเป็นกอ หรือการละออกจากเผ่าจากกอนั่นเองนะครับผม บ้านไหนที่ปลูกมะละกอเอาไว้นะครับ บ้านหลังนั้นก็อาจจะไม่มีความสุข เพราะว่าลูกหลานเนี่ยจะแตกแยกออกไปอยู่ไม่ติดบ้านนั่นเองนะครับ หรืออาจจะหนักหน่อยนะครับ หากเกิดความขัดแย้ง ก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งจนหาความสุขไม่ได้นะครับผม ต้นที่แปดนะครับ ต้นนางแย้มป่า โบราณเนี่ยนะครับ มีความเชื่อกันว่าต้นนางแย้มป่าเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีภูตผีปีศาจสิงสถิตอยู่ภายใน หากปลูกไว้ภายในบ้านเนี่ยนะครับ วันดีคืนดี ต้นนางแย้มป่าสำแดงอิทธิฤทธิ์ทำร้ายรังแกผู้คนในบ้านนะครับ ทำให้หวาดผวาเสียขวัญได้ หรืออาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยมีโรครุมเร้านั่นเองนะครับผม ต้นที่เก้านะครับ ต้นลั่นทม ชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ไม่เป็นมงคลนะครับ เพราะคำว่าลั่นทมออกเสียงใกล้เคียงกับคำว่าระทมจนเชื่อกันว่าหากใครปลูกต้นลั่นทมไว้ในบ้าน คนทั้งบ้านก็จะมีแต่ความทุกข์ระทม คู่ครองห่างเหิน จะมีแต่ความทุกข์ความเศร้านะครับ ต้นที่สิบ ต้นเต่าร้าง เชื่อกันว่าหากสามีภรรยาคู่ใดนะครับ ปลูกต้นเต่าร้างเอาไว้ในบ้าน ก็อาจจะต้องเลิกราหย่าร้างกันไปก็เป็นได้ เพราะชื่อเต่าร้างนั้นก็แสดงไปในความหมายของการเลิกร้าง ร้างลานะครับผม หรือการหย่าร้างนั่นเองทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกแยกอยู่ไม่เป็นสุขนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ต้นไม้อัปมงคลที่ไม่ควรปลูกไว้ในบ้านนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีต้นอะไรอยู่ในบ้านก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผม อันนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นเพียงความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะครับผม แต่เรารู้เอาไว้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ ก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลู ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย